มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน แม่ชมพู่สุดปลื้ม ผู้การมอบข้าวสามตัน ป้าแต๋นชวนพ่อและแม่ ร่วมงานคอนเสิร์ตจินตหราแก้บน เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน หกสาม ที่ผ่านมานะคะ นางสาวตรีวงศรีชาหรือว่าแม่น้องชมพู่ กล่าวถึงกรณีที่มีรถบรรทุกข้าวเหนียวนำมาส่งให้หลายกระสอบนะคะ ตามที่ได้โพสต์ลงใน เฟซบุ๊ก ซึ่งผู้ที่มอบให้ก็คือพลตำรวจตรีนพสิน ภูลสวัสดิ์ ผู้บังคับการตำรวจสืบสวนภูธรภาคเจ็ดนะคะ ได้ส่งข้าวเหนียวมาให้มากถึง หนึ่งร้อยสิบเอ็ด กระสอบ จำนวน สามพันสามร้อยห้าสิบ กิโลกรัมค่ะ ทางนี้สืบเนื่องจากขณะนั้นน้องชมพู่เสียชีวิตได้หนึ่งเดือน แม่น้องชมพู่เริ่มดำนา พลตำรวจตรีนพสินเกิดความสงสารครอบครัวนะคะ จึงบอกว่าอยากจะช่วยเหลือ ตอนนั้นตนเองบอกท่านไปว่าเรายังมีข้าวกินถึงสิ้นปี ถ้าไม่มีข้าวกินก็คงจะเป็นช่วงเกี่ยวข้าว ไปจนถึงปีหน้า เพราะว่าไม่ได้ทำนาค่ะ พลตำรวจตรีนพสินจึงช่วยนะคะ ซึ่งตนก็คิดว่าท่านคงลืมไปแล้ว ก่อนหน้านี้ทีมตำรวจผ่านไปมาก็ซื้อแวะมาหา และซื้อข้าวมาฝากบ้างเล็กๆน้อยๆค่ะ อยากขอบคุณตำรวจที่ดูแลครอบครัวของตนด้วยดีเสมอมา ทำงานอย่างตรงไปตรงมา มีอะไรเคลื่อนไหวหรือว่ามีความคืบหน้า เจ้าหน้าที่ก็จะติดต่อส่งข้อมูลมาให้ตลอดค่ะ ข้าวเหนียวที่ครอบครัวตัวเองได้รับนะคะ คาดว่าคงกินได้ตลอดทั้งปี รวมทางบ้านตาและยายด้วย โดยครอบครัวนะคะกินข้าวประมาณ ห้าสิบ กระสอบในหนึ่งปี ซึ่งตนเคยบอกท่านไปว่าครอบครัวกินข้าวปีละ ห้าสิบ กระสอบ ท่านก็จัดมาให้ตามนั้น ขอขอบคุณท่านที่มีน้ำใจในฐานะของตน และครอบครัวเป็นผู้สูญเสีย และผู้การได้ส่งข้าวมาให้ โดยไม่ใช่แฟนคลับ และขอโทษโรงสีด้วยที่ตนโพสต์ข้อมูล โรงสี เฟซบุ๊ก และเกิดผลกระทบกับโรงสีค่ะ ทางด้านป้าแตนนะคะ บอกว่าปกติแล้วหากตนจัดงานบุญนะคะ ตนก็อยากจะมาร่วมงานบุญและเดินทางมาค้างในพื้นที่บ้านกกอกหรือว่าบริเวณใกล้เคียงนะคะ ซึ่งในวันนี้ตนก็ได้ตื่นขึ้นมารับแขกตั้งแต่เวลา สามนาฬิกา จากนั้นก็เริ่มแต่งหน้าแต่งตัวในเวลา ห้านาฬิกาค่ะ ซึ่งชุดที่ตนสวมใส่ร่วมเดินขบวนแห่ในวันนี้เป็นชุดที่ได้รับมาจากแฟนคลับนะคะ โดยพิธีแห่ พระพุทธพระนาคาในวันนี้ผ่านไปด้วยดีค่ะ แม้บันไดการเดินขึ้นลงวัดถ้ำพระผาป่อง จะสูงแล้วก็ชันอากาศจะร้อน และตนต้องถือพระเจ็ดกษัตริย์จำลององค์ดำหนักถึงเจ็ดกิโลกรัม ทั้งนี้ตนเองไม่ได้เชิญครอบครัวมาร่วมพิธีแห่พระพุทธพระนาคา เพราะคาดว่าครอบครัวน่าจะรู้จากชาวบ้านอยู่แล้วค่ะ โดยหากใครอยากมาร่วมงานตนเองก็ยินดี เพราะเป็นงานบุญ แต่ว่าในวันที่ เจ็ด ธันวาคม หกสาม ตนจะเชิญตาชาญแล้วก็ยายสมควรนะคะ มาร่วมงานมินิคอนเสิร์ตของจินตหราพูนลาภ เพราะว่าตนอยากให้พ่อกับแม่มาดูค่ะ อีกทั้งผู้โชคดียังบอกว่าจะให้ของเล็กๆน้อยๆกับพ่อและแม่ของตน และพ่อแม่ของลุงพลด้วยค่ะ ส่วนงานวันเกิดของอุ๊บวิริยะนะคะ ในวันที่ ห้า กุมภาพันธ์ หกสี่ นี้ ได้เชิญตนกับลุงพลไปร่วมเดินพรมแดง ตนยังคงมีความประหม่าและก็ตื่นเต้นอยู่ค่ะ แม้จะเคยเดินแบบกับอุ๊บวิริยะมาแล้ว ส่วนงานอีเวนต์นั้นอุ๊บวิริยะวางแผนจะจัดที่กกอกทุกเดือนนั้น ตนยังไม่ทราบรายละเอียดเพิ่มเติมค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามสตรีทค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ